สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาว่ากันต่อนะครับสำหรับ Teana J32 ซึ่งเป็นรถที่ผม ใช้อยู่ณขณะนี้นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงข้อเสีย หรือปัญหานะครับคร่าวๆของมันไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา พูดถึงเรื่องค่า ใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ของ J32 ตัวที่ผมใช้อยู่นี้นะครับ สำหรับในส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะเลือกบริการอู่นอกนะครับที่เรา ไว้ใจนะครับซึ่ง อู่นอกเดี๋ยวนี้ก็จะมีเก่งๆของ NissanTeana J32 อยู่หลายอู่นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับไปสอบถามได้ ในเพจของกลุ่ม Teana Club Teana Thailand Club นะครับ J32 Club อะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีหลายประมาณกลุ่ม2กลุ่มนะครับที่เป็นเพจเกี่ยวกับ J32 หรือ NissanTeana นะครับ ก็จะมีการแนะนำอู่ดีๆเยอะมากนะครับซึ่งผมไปใช้มาแล้ว รับรอง เรียกว่าใช้ได้จริงนะครับโดยไม่ต้องเข้าศูนย์นะครับเพราะเราโดยส่วนตัวเนี่ย ผมว่าทุกคนนะจะรู้อยู่แล้วว่าราคาศูนย์เนี่ยต่อให้เป็น รถ segment ที่ต่ำกว่านี้ ถ้าเข้าศูนย์นะก็คือจะแพงเหมือนกันหมด ทุกคนก็จะเลือกใช้บริการอู่นอกนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน ผู้บริโภคนะครับจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งเลือกที่จะใช้อู่นอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ผมไปเปลี่ยนมาจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นโช้ค4ต้นนะครับ สำคู่หน้าเนี่ยผมเปลี่ยนประมาณ 1,400 นะครับได้นะครับ 1,400 นะครับไปอัดโช้คคือโช้คมันเริ่มมีสภาพใบแล้วพอใช้มานาน นะครับเริ่มจากโช้คคู่หลังก่อนนะครับ ก็มันจะมีเหมือนน้ำเสียงน้ำกระชอกนะครับก็ไปเปลี่ยน ก็คือผมก็ไม่ได้ไปซื้อใหม่นะครับพอซื้อใหม่เนี่ย โช้คใหม่ๆก็ขั้นต่ำก็น่าก็คือหลักหมื่นขึ้น ผมก็เลือกที่จะไปอัดโช้คใหม่นะครับ ลงค่าแรงก็ประมาณ 1,200 นะครับ ซึ่ง หลายๆคลิปนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญด้านรถเนี่ยหรือประสบการณ์จากคนหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่า ไปอัดโช้คอ่ะมันไม่ดีหรอก เดี๋ยวมันก็เสียนะครับใช้ได้ไม่นานมันก็เสียนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ยอมรับนะครับแต่ผมก็เลือกที่จะไปอัด เพราะว่า1นะครับราคา 1,200 ไม่เกิน 1,600 นะครับ เราใช้ได้เกือบปีนะครับผมว่าปีหนึ่งไม่พัง จากประสบการณ์ที่ใช้ คันก่อนนะครับคือไปซ่อม Vios มาเนี่ยอยู่ได้นะครับก็เลยมาลองกับ Teana J32 ว่ารถ segment เนี้ย ถ้าเราไปอัดโช้ค ไปซ่อมโช้คเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ลองมาแล้วอันนี้ก็เกิน6เดือนมาแล้วก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ดุมล้อนะครับสำหรับดุมล้อเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยมันจะไม่มีให้อัดจระบีเหมือนสมัยก่อน ซึ่งสมัยก่อนเราก็ช่างก็จะไปอัดจระบีได้แต่สมัยนี้มันต้องเปลี่ยนทั้งลูกนะครับ ก็สำหรับตัวนี้คู่หน้าเนี่ยเปลี่ยนคู่หนึ่งค่ารวมค่าแรงก็ตกประมาณ 5,600 ก็สรุปว่าข้างละ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ในส่วนตัวนะคิดว่า อยู่ในงบประมาณที่ มันไม่แพงจนเกินไปนะครับที่เรา จะ ซ่อมบำรุงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่สำหรับคนที่อยากได้นะครับรถดีๆ สักคันหนึ่งมาใช้นะครับซึ่งบางคนก็จะบอกว่ามันหลายคนมันบอก หลายคนก็บอกอาจจะบอกว่ามันจุกจิกตัวนี้มันเสียบ่อยซึ่ง บางอย่างเราก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่า โดยลักษณะของรถตัวนี้ มันเป็นรถที่ คือ พูดไม่ถูกครับอธิบายไม่ถูกมัน คือพอได้ซื้อมาใช้แล้วส่วนใหญ่คนก็จะติดใจนะครับ แต่มันก็จะมีแบบ นิดหน่อยที่มันแบบที่ถ้าคนถือ มันก็เยอะแต่ถ้า <laughs> คนไม่คิดเยอะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ อย่างอื่นมีอะไรไหมอย่างอื่นก็น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมก็เปลี่ยนตามงบประมาณแต่ละเดือนที่ครบวงรอบ สมมติว่ามันครบวงรอบที่จะเปลี่ยนเนี่ย งบประมาณใช้จ่ายรายเดือนที่ผมใช้ชีวิตอยู่เนี่ย เหลือเยอะ ส่วนใหญ่ผมก็เลือกใช้เชลนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วลื่นปลื้ดเลยครับพอเปลี่ยนมาเนี่ยลื่นปลื้ดเลย แต่ ถึงวงรอบไหนที่จะต้องเปลี่ยน และเพอจังหวะมัน เราต้องใช้จ่ายเงินเยอะ ผมก็จะลดหลั่นลงมา <laughs> ผมก็จะไปเลือกเปลี่ยนเป็นบางจากอันนี้ส่วนตัวนะครับ อันนี้คือที่พูดเนี่ยไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับ คืออันนี้มาเล่าส่วนตัวนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ใช้บางจากนะครับ ก็อาศัยเปลี่ยนเร็วหน่อยก็คือ 5,000 โลก็เปลี่ยนทั้งที่ช่างเขาก็บอกว่ามันใช้ได้ 10,000 โลแหละแต่เราก็ เปลี่ยนก็ 5,000 โลก็เปลี่ยนและทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยผมจะเปลี่ยนกรองด้วยทุกครั้งนะครับ ผมเปลี่ยนกรองด้วยทุกครั้ง อีกอย่างหนึ่งก็จะมีแผง คอยล์ร้อนหรือแผง หม้อน้ำ ก็ไปเปลี่ยนอู่นอกเหมือนกัน 2,000 กว่าบาท นี่ก็ปีกว่า แล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ คือผมจะบอกว่ามัน ค่าบำรุงรักษามันไม่ ถ้าเราไม่เข้าศูนย์นะครับถ้าเราไม่เข้าศูนย์ผมว่าอยู่ในงบประมาณ ที่เราจะหารถดีๆมาใช้ได้สักคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคันนี้ผมใช้ทุกวันเลยนะครับไปทำงาน แม้กระทั่งตอนวันหยุดนะครับไปจ่ายตลาดก็ไปคือรถ แทบจะไม่ได้พักเลยนะครับก็วิ่งวิ่งทุกวันนะทุกวัน ก็ ส่วน วิ่งทุกวันก็คือบอกว่ามันอยู่ในงบประมาณที่เราน่าจะหามาใช้ได้นะครับ มีอะไรอีกไหม คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เพื่อนๆพอเห็นเจ้าตัวเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันสวย มันเป็นรถดี แต่มีความกลัว ค่าบำรุงรักษารถ คือส่วนใหญ่อะ คนจะคิดว่าไอ้รถ ที่ใหญ่ขนาดนี้มันต้องแพงแน่เลย มันต้องแบบอะไรๆมันก็ต้องแพงอะไรมันก็ต้องแพง ซึ่ง ถ้าพูดถึงแพงมันก็จะต้องแพงกว่ารถเล็กอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้แพงโดด โดดแบบโหแบบจนเหมือนเบนซ์เหมือน BM อะไรประมาณนะ คือ แม้กระทั่งเบนซ์ BM เนี่ยก็ยังมีอู่นอกที่ไว้คอยรองรับ support สำหรับคนที่ไม่เข้าศูนย์ก็จะมี อู่นอกที่ราคาลงมา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ สนใจนะครับจะซื้อหารถ segment นี้ คือไม่ได้บอกว่าต้องเป็น Teana J32 นะครับก็คือเป็น จะเป็น Camry หรือเป็นAccord จะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัว อย่างที่ เราคิดกัน คือบางทีเรากลัว เกินไปนะครับเรายังไม่ได้ซื้อมาใช้เลยเรากลัวเพราะว่าเราฟังคนอื่นมาเยอะโดยที่เราไม่ลองสำหรับผมเนี่ย คือผมอยากได้ ผมซื้อมาเลยผมไม่กลัว พอถึงเวลาปุ๊บ ต้องซ่อมบำรุงจริงเฮ้ย มันไม่ได้ น่ากลัวอย่างที่ เราได้ข้อมูลมาก่อนที่เราจะซื้อนะครับเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้รถเล็กมาก่อนใช้รถ 1,500 1,500 ไม่เกิน 1,500 ซีซีก็คือ Vios คือใช้มาก่อนแล้วก็กระโดดข้ามมาตัวนี้เลยนะครับ และยิ่ง ราคาในตอนนี้ คือเป็นราคาที่ น่าคบหามากครับ <laughs> น่าคบหามากจริงๆ คือมันถูกมากอ่ะคือจากรถ1.4 ล้าน 1.5 ล้าน เหลืออยู่ 300,000 บางคนได้มา 200,000 กว่านะตอนนี้ โหแบบ ขนาดเพราะตอนที่ผมซื้อน่ะมันอยู่ในช่วงยังแพงอยู่ ยังหลายแสนอยู่นะแต่ณตอนนี้ รถ 300,000 กว่า คุณได้รถ คุณภาพ ล้านกว่านะครับ เราอย่าไปมองว่าราคาตอนนี้มันถูก แต่ให้เรามองกลับไปว่านี่มันคือรถ ราคาที่มันผลิตมาเพื่อราคาล้านกว่า มันไม่ได้รถมันไม่ใช่รถที่ผลิตมาเพื่อราคา 500,000 400,000 แต่มันคือรถที่ผลิตมา เพื่อราคาล้าน กว่าเพราะฉะนั้นคุณภาพ มันย่อมดีกว่า เพราะฉะนั้นให้ตัดว่าตอนนี้มันถูกแม้กระทั่งว่าตอนนี้มันแพงกว่า Vios หน่อยเดียว ตัวนี้มือสอง 300,000 Vios อาจจะประมาณ200,000กว่า หรือว่าแต่อย่างที่ผมบอกให้คุณกลับไปมอง มันคือรถที่ผลิตมาเพื่อราคาล้านกว่า ไม่ใช่รถที่ผลิตมาเพื่อราคา 400,000 หรือ 500,000 นะครับ อันนี้คือลองกลับไปคิดกันดูให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีรถเล็กอ่ะที่เป็นรถนิยมเจ้าตลาดอ่ะ ราคามันไม่ตกไง ราคามันยังแพง เผลอๆแพงกว่าคันนี้อีก แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะ ให้คุณกลับไปดูว่ารถมันผลิตมาเพื่อราคาล้านกว่า นะครับ คือข้อมูลสิ่งที่ผมทำในคลิปนี้ ผมพูดในคลิปนี้ ไม่ได้ บอกว่าที่ผมพูดถูกนะครับ คือใครไม่เห็นด้วยหรือไม่ถูกใจก็ผ่านไปนะครับ คือไม่ต้องคอมเมนต์ด่าผม คืออันนี้ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่มีแนวคิดตรงกัน ถ้าใครที่ไม่เห็นด้วยดูแล้วไม่ชอบใจ ก็ผ่านไปนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรสำหรับคนที่ไว้เป็นข้อมูลนะครับ เบื้องต้น เพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกคือราคารถมันน่าคบหามาก เราสามารถที่จะ ซื้อมาใช้ได้รถดีๆ พาครอบครัว พ่อแม่ลูกเมียนั่งแบบสบาย ไม่อัด ถ้าคุณซื้อ รถเล็กมาคันหนึ่งอ่ะ 1,200อ่ะ กับคุณซื้อคันนี้มาคันหนึ่งอ่ะ เวลาคุณนั่งนะคุณจะรู้สึกแบบ ต่างกันมาก เพราะว่าผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้รถเล็กมา แล้วผมขับมา คันใหญ่เลย พอกลับไปขับคันเล็กอีกทีอ่ะ มันจะรู้สึกอึดอัดมาก อันนี้ไม่ได้กระแดะจริงๆนะครับ <laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ เอาคร่าวๆเล็กน้อยหอมปากหอมคอนะครับ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมากนะครับ ถ้า เห็นว่า ดีก็ ลองศึกษากันดูนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปทำ ไม่ได้มีความ อะไรนะ ความสามารถในการตัดต่ออะไรครับคือว่ากันสดๆเลยครับ คืออยากจะทำถ่ายทอด สำหรับคนที่ยังกลัวๆอยู่ว่ารถ ระดับเนี้ย มันจะแพงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ